สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง J_Channel นะครับ ท่านผู้ฟังครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่ากับแค่การหายใจเนี่ย มันจะสำคัญอะไรขนาดนั้น วันนี้เราก็จะมาไขข้อข้องใจ แล้วก็พาทุกท่านนะครับ ไปรู้จักกับพลังของการหายใจให้เต็มปอด ที่จะช่วยฟื้นฟูสุขภาพ แล้วก็เพิ่มภูมิคุ้มกัน และมันก็สามารถเปลี่ยนชีวิตท่านให้ดีขึ้นได้แบบไม่น่าเชื่อเลยทีเดียว แม้จะมีบางข้อมูลนะครับ ที่เคยถูกตีความผิดพลาดมาว่าเป็นข่าวปลอม การหายใจที่ช้าแล้วก็ลึกมีประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างแท้จริงครับ โดยเฉพาะใครที่เคยป่วยหนัก หรือเคยติดโควิด สิบเก้า มาแล้วก็ตาม ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดด้วยนะครับ ไปฟังกันครับ ปกติแล้วนะครับ คนเรานั้นจะหายใจกันแบบอัตโนมัติ โดยไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนักใช่ไหมครับ แต่ท่านรู้ไหมครับว่า คนส่วนใหญ่นั้นหายใจตื้นเกินไป ทำให้ปอดของเราทำงานได้ไม่เต็มที่ และร่างกายก็ได้รับออกซิเจนไม่เพียงพอ ผู้ใหญ่ปกตินั้นจะมีอัตราการหายใจขณะพักอยู่ที่ สิบสองถึงยี่สิบ ครั้งต่อนาที แต่การหายใจตื้นๆจะจำกัดการเคลื่อนที่ของกระบังลม ทำให้อากาศเข้าปอดได้ไม่ลึกถึงส่วนล่างของปอด ทำให้เรานั้นได้รับออกซิเจนไม่เพียงพอ เมื่อออกซิเจนน้อยลง ร่างกายก็ทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ ทำให้รู้สึกเหนื่อยง่าย หรืออาจจะรู้สึกกังวล ซึ่งเกิดจากการที่เมื่อมีอาการเครียดนะครับ คนเราก็จะหายใจถี่ แล้วก็หายใจตื้นกว่าเดิม ทำให้ร่างกายนั้นได้รับก๊าซออกซิเจนน้อยกว่าเดิม และการหายใจตื้นเป็นประจำ ก็จะส่งผลให้ปอดไม่ขยายตัว จึงทำให้ปอดนั้นทำงานได้ไม่ดีเท่าที่ควร แล้วก็เพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดปัญหาต่างๆ ในระยะยาวได้